นะครับ ฝากไว้ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเผื่อมีอาจารย์ท่าน
ใส
ทุ่งกระบาลกระใบครับลองฟังดูนะครับที่นี่ครับ
เขียนเลย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ทุ่ง กระบาลกระใบ ติดชายแดนไทยคือเพื่อนบ้านฝั่งกัมพูชา ผู้ชมผู้เขียวท่านเพียรปกปักรักษา ฝูงสัตว์นานา ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ หลายร้อยปีก่อนเคยเป็นช่องการค้า เพชรนินจินดา ข้าวของมีค่าสัตว์ป่าวัวควาย เกิดศึกสงครามสัตว์ป่านี้หาย เหลือเพียงทุ่งกระบาลกระใบ คงไว้เป็นเพียง ตำนาน สัตว์ป่ามากมายป่าไม้มากมีวันนี้แทบสิ้น หมดจากแผ่นดิน เหลือเพียงทุ่ง อีสานด้วยพระบารมี ในหลวงท่านทรงโปรดปรานพระราชทานปล่อยสัตว์คืนป่าวนาสมบูรณ์เก้งกวางเนื้อทรายไก่ฟ้า พญาลอ พืชพันธุ์เจริญละออ จะกลับมาเพิ่มพูน ป่าคงยังเขียวสัตว์ป่าสมบูรณ์สัตว์ป่าเพิ่มพูนนับทุ่งกระบาลกระใบ มีภาษาท้องถิ่นบ้างนะครับละออละออนี่แปลว่าสวยนะครับของเขมรนะครับ ต้นไม้ป่าไม้มากมีวันนี้แทบสิ้น หมดจากแผ่นดิน เหลือเพียงทุ่ง อีสานด้วยพระบารมี ในหลวงท่านทรงโปรดปรานพระราชทานปล่อยสัตว์คืนป่าวนสมบูรณ์ เก้งกวางเนื้อทรายไก่ฟ้า พญาลอ พืชพันธุ์เจริญละออจะกลับมาเพิ่มพูน ป่าคงยังเขียวสัตว์ป่าสมบูรณ์ สัตว์ป่าเพิ่มพูนณทุ่งกระบาลกระใบ ป่าคงยังเขียวสัตว์ป่าสมบูรณ์ สัตว์ป่าเพิ่มพูนณทุ่งกระบาลกระใบ เป็นเรื่องราวนะครับฝากไว้นะครับเป็นการขัดเกลาส่วนหนึ่งนะครับแต่สัตว์ป่าธรรมชาติที่นี่เยอะมากนะครับพอดีจะมี อย่าง เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการอีกชุดหนึ่งที่ติดกล้องนะครับ อาจจะมีการสำรวจนะครับข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่าเห็นว่าที่นี่สัตว์ป่า หลากหลายขึ้นทุกทีทั้งที่ พวกเรา คาดว่าน่าจะ ไม่มีในพื้นที่นี้ก็มี นะครับหลายๆตัวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลที่รายละเอียดเบื้องลึกมาก เพราะว่ากำลังรวบรวมนะครับโดยทางฝ่ายวิชาการ และก็โดยเฉพาะหมูป่านะครับจากที่ก่อนที่จะมาจัดตั้งกันที่นี่ที่ทุ่งกระบาลกระใบ ปรากฏว่าท่านหัวหน้าได้พาทีมงานพวกเรามาสำรวจ หมูได้ยืนบนแท่นหินนะครับด้านโน้น วิ่งผ่านพวกเราไป 4-5 ตัวมันมองพวกเราครับพวกเราถอยรถกลับหลังไปจะถ่ายรูปมันก็วิ่งหนี ครับซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมากมายขนาดนี้นะครับ บังเอิญแหล่งนี้มันเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นสงครามมาก่อน เราก็เลยไม่คาดคิดว่า สิ่งที่ได้ลงมือทำแล้ววันนี้ มันจะได้พอกพูนมากขึ้นและวันนี้เองสัตว์ป่าก็มีลูกนะครับแล้วก็สิ่งที่พวกเราภูมิใจคือ อย่างน้อย คนไกล ได้เข้ามามีส่วนร่วมทำให้พวกเรามีกำลังใจมากขึ้นโดยพวกเราไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย ขอปรบมือให้ท่านผู้ที่เดินทางไกลทุกท่านนะครับ ถือว่าเป็นเกียรติของ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนะครับทักทายร่วมกัน แต่พวกเราก็ไม่เหน็ดเหนื่อยสิ่งที่ ท่านในหลวงท่านได้ทรงพระราชทานนั่นคือการปล่อยสัตว์คืนป่าเพื่อว่าปล่อยสัตว์วนาเพื่อป่าอันสมบูรณ์ โครงการนี้เราได้เริ่มทำครั้งแรกนะที่พื้นที่ตรงนี้เลย สถานที่เปิดก็ตรงนี้เลยก็คือเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ
โอ้ยลุงมั่ม
ทำให้พวกเรา ได้มีเรื่องราวนะครับ สิ่งที่พวกเราเสียใจนั่นก็คือ พ่อแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเรานะครับ ที่ท่านได้ทรงงานนะครับ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่สิ่งที่ท่านฝากไว้ทำให้พวกเรา ได้มีความรู้สึกว่า ท่านทำได้มากกว่านั้น แล้ว พวกเราจะอยู่ยังไงนะครับ ฝากบทเพลงนี้นะครับ ไปถึง คุณพ่อที่ยิ่งใหญ่ ที่สุด นั่นคือพ่อหลวงแผ่นดินนะครับ ลองฟังดูครับจาก ปลายปากกาชาวป่าดอยนะครับ แม่เจ้าอยู่หัวท่านทรงเป็นป่าพ่อเจ้าอยู่หัวท่านทรงเป็นน้ำพระศกนิกรใต้บารมีเย็นชุ่มช่ำพืชธัญญาหารล้วนอุดมสมบูรณ์แผ่นดินไทยเขียวสดงดงามคือแผ่นดินสยามของพ่อภูมิพล ลูกลูกจะยากดีมีจนกี่หมื่นล้านคน พ่อก็เลี้ยงได้ พระราชกรณียกิจหลายพันโครงการที่พ่อทรงงานไว้ พระองค์ทรงงานทุ่มพระวรากายเพื่อปวงชนชาวไทย ก็เพื่อลูกๆทุกคน ทรงตื่นแต่เช้าสองขาก้าวย่างมีวอนำทางด้วยมือข้างขวา ทรงคล่องที่ขอมีแต่ภาพปวงประชามือซ้ายของพ่อมีแผนที่ติดตัวพระเสเธอลดไหลเรียนหลังพระองค์มีทรงนั่งไม่หวั่นไม่กลัว เหงื่อชะโลมท่วมพระวรากายเพื่อปวงชนชาวไทยทรงรักพระเจ้าอยู่หัวดึกดื่นค่ำคืนละฝนตกพรำพำพระองค์ทรงย้ำมาความรู้สึกเพียงใด พระเจ้าเหนือหัวเสด็จสวรรคาลัย ทรงจากเพียงกาย หัวใจทรงอยู่ แม่เจ้าอยู่หัวท่านทรงเป็นป่า พ่อเจ้าอยู่หัวท่านทรงเป็นน้ำ พสกนิกรใต้บารมีเย็นชุ่มฉ่ำ พืชธัญญาหารล้วนอุดมสมบูรณ์ แผ่นดินไทยเขียวสดงดงาม คือแผ่นดินสยามของพ่อภูมิพล ลูกๆ จะยากดีมีจน กี่หมื่นล้านคน พ่อก็เลี้ยงได้ ลูกๆ จะยากดีมีจน 70,000 ล้านคน พ่อก็เลี้ยงได้
ถ่ายรูปให้ออกชัดๆ หน่อย
พระราชกรณียกิจหลายพันโครงการที่พ่อทรงงานไว้ พระองค์ทรงงานทุ่มพระวรกาย เพื่อปวงชนชาวไทย ก็เพื่อลูกๆ ทุกคน ทรงตื่นแต่เช้าสองขาก้าวย่าง มีวอนำทางด้วยมือข้างขวา ทรงกล้องที่คอมีแต่ภาพปวงประชา มือซ้ายของพ่อมีแผนที่ติดตัว พระเสโทลดไหลรินหลั่ง มีทรงนั่งไม่หวั่นไม่กลัว เหงื่อชโลมท่วมพระวรกาย เพื่อปวงชนชาวไทยทรงรักพระเจ้าอยู่หัว ดึกดื่นค่ำคืนและฝนตกพรำพรำ ภาพพระองค์ทรงย้ำ ความรู้สึกเพียงใด พระเจ้าเหนือหัวเสด็จสวรรคาลัย ทรงจากเพียงกาย หัวใจทรงอยู่ พระเจ้าอยู่หัว สอนรักและสามัคคี สยามปึกแผ่นวันนี้ คือแผ่นดินไทย พระราชกรณียกิจหลายพันโครงการที่พ่อทรงงานไว้ พระองค์ทรงงานทุ่มพระวรกาย เพื่อปวงชนชาวไทย ก็เพื่อลูกๆ ทุกคน น แม่เจ้าอยู่หัวท่านทรงเป็นป่า พ่อเจ้าอยู่หัวท่านทรงเป็นน้ำ พสกนิกรใต้บารมีเย็นชุ่มฉ่ำ พืชธัญญาหารล้วนอุดมสมบูรณ์ แผ่นดินไทยเขียวสดงดงาม คือแผ่นดินสยามของพ่อภูมิพล ลูกๆ จะยากดีมีจน กี่หมื่นล้านคน พ่อก็เลี้ยงได้ ลูกๆ จะยากดีมีจน กี่หมื่นล้านคน พ่อก็เลี้ยงได้ พวกเรา
ออฟโรดเรานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง